หลุดไหมเนี่ยหลายอย่างนะ แล้ววันนี้เนี่ยมันพานไปถึงในเรื่องของการฟอกเงิน การฟอกเงินถ้าสืบได้ว่าเป็นการฟอกเงินก็มีการอายัดทรัพย์เกิดขึ้นแน่นอนนะ อายัดทรัพย์ทั้งหมด ที่ได้มาเนี่ยแล้วเอามาตรวจสอบเนี่ยนะครับว่า มันยึดโยงกับ กระบวนการการฟอกเงินหรือบัญชีม้าหรือไม่เนี่ยยึดกันหมดเลยนะ ไอ้ที่สร้างกันมาเนี่ยนะครับก็ยึดกันเท่าที่จะยึดได้ วันนี้มันก็เลยเกิดกระบวนการว่าเฮ้ยพอมัน สืบเส้นการเงินไปลักษณะอย่างนี้ ไอ้บุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ยทนายดังเนี่ยก็ต้องมาชี้แจง ว่าเป็นบัญชีใคร แล้วไอ้บัญชีนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่าและทำไมต้องให้เข้าบัญชีคนอื่น โอ้โห นะครับตั้งข้อสังเกตอาจจะไม่เทาอาจจะไม่ดำแล้วก็เรียกอะไร นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นปัญหาแล้วครับเป็นปัญหาแน่นอนว่าต้องชี้แจงให้กับสังคมได้รับรู้ เพราะว่าวันนี้ นะครับที่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหา ยังไม่ออกหมายจับ อาจจะกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับให้มากพออย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่บีบให้ขั้นบีบให้มั่นคั้นให้ตายเนี่ย นะจรูญเกียรติปานแก้วก็จะไม่กล้าที่จะขยับเหมือนกันนะ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยก็เป็นทนายเอากฎหมายเข้ามาสู้เอาข้อกฎหมายเข้ามาสู้นะครับคุณกนกวรรณสวัสดีครับนะเพราะฉะนั้นพอจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับหรือจะออกหมายจับกับทนายเนี่ยมันก็ต้อง ละเอียดนะละเมียดละไมหน่อย ให้รอบคอบหน่อยให้แบบเอาแบบดิ้นไม่หลุดอะไรประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับคุณเขมโอ้บรรยากาศฝนตกบรรยากาศหน้าหนาวเลยนะเชียงใหม่นะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นข่าวคราวที่แชร์กันแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวของข่าว ทีนี้ทรัพย์สินต่างๆโอ้โหเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลยนะ เข้าขั้นมหาเศรษฐีไหมมหาเศรษฐี100 ล้าน นะใครที่เป็นทนายเนี่ย นะครับ วาง การเดินทางชีวิตให้ถูกต้องนะ วันนี้เนี่ย อาจจะพ้นข้อกล่าวหาได้อาจจะสู้ในแง่ข้อกฎหมายได้ แต่นะครับมันเป็นรอยด่างพร้อยให้สังคมตำหนิติเตียน นะอาจจะไม่ผิด ในข้อกฎหมายแต่ในเรื่องของจริยธรรมนะครับในเรื่องของจรรยาบรรณ ในเรื่องของความเป็นมนุษย์ การยืมเงินไปเอาเงินเขาไปหวานล้อมไปพูดจาหวานหวานเอาเงินเขาหรือด้วย วิธีการใดวิธีการหนึ่งในการใช้มากเล่เพทุบายเนี่ยนะมันก็ทำให้สังคมเนี่ยอาจจะ ตราหน้าไปในทางที่มันไม่ดีหรือเปล่า นะมันอาจจะไม่ผิดกฎหมายหรอกเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะใช้แง่กฎหมาย ข้อกฎหมายเนี่ยเข้าไปคัดค้านเข้าไปนะครับต่อสู้กันแต่ในสังคมเนี่ยครับ ต้องเข้าใจนะ ว่าถ้ามีในลักษณะอย่างนี้สังคมก็อยู่ยาก นะครับ สังคมอยู่ยากนะ ถ้ามี คนหลายคนที่เป็นคนประเภทแบบเนี้ย นะครับ จะบอกว่าฉลาดเกมโกง จะไม่ฉลาดจะอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คำจะเรียก แต่ถ้ามีอยู่ในสังคมไทย โอ้โห ต้องระวังตัวกันทุกระเบียดนิ้วนะ เพราะมันอยู่ยากจริงๆนะ มาในส่วนมากไม่ได้มาในคราบโจรหรอก ส่วนมากมาในคราบคนดี ปากหวาน พูดหวานล้อม ตอนไม่ได้ตังก็ดีไปใช่หมด พอตอนได้ตังแล้วหายแนบไปเลยนะ คล้ายๆว่าเสียรู้นะครับ เสียรู้เสียหลักเสียใจ ไว้วางใจ รักใคร่ครอบครัวเดียวกัน <laughs> สุดท้ายก็ แพ้คนพูดหวานหวาน แพ้คนพูดหวานหวานหวานล้อมเก่ง นะ ดูน่าเชื่อถือมีเครดิตทางสังคมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ในระดับ รัฐมนตรีผู้มากบารมีต่อสายคุยวิดีโอโอ้โหมันไม่ต่างอะไรกับสามารถเลยนะเนี่ย สามารถก็ใช้แผนอย่างนี้ คือเวลาจะสร้างเครดิตอะไรคุยไหมคุยกับรัฐมนตรีไหมเปิดวิดีโอคอล คุยกับลุงบ้าง เปิดวิดีโอคอลคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง นี่การสร้างเครดิตสังคมวันนี้เนี่ยเป็นภัยสังคมจริงๆนะ นี่ถ้าใครฟังเนี่ยกดไลค์กดแชร์หน่อย เพราะอะไรคุณนะคุณสังเกตนะ ไอ้คนนี้มันไม่มีบารมีนะครับ ไม่มีชื่อเสียงอ่ะส่วนมากอ่ะคุณไปดูเลยหน้าเฟซมันอ่ะ นะ หน้าเฟซคนที่ไม่ปกติอ่ะจะชอบถ่ายรูปกับคนที่มีชื่อเสียง และ 100%ของเฟซบุคคลพวกนี้นะ จะเป็นคนอวดอ้างชอบอวดอ้าง 100%ในการลงรูป ในเฟซของบุคคลพวกนี้นะ จะลงรูปกับคนที่มีชื่อเสียง คนดังๆ คนที่เป็นนักการเมือง มันจะไปแอบร่วมเฟรมกับเขา ทุกครั้ง และทุกครั้งก็จะเอามาลงในเฟซ ไอ้ถ้าเอามาลงในเฟซกับผู้หลักผู้ใหญ่สัก 20% ของเนื้อที่เฟซทั้งหมด ก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ไอ้พวกนี้คุณสังเกตไว้นะ ถ้าใช้เฟซจริงนะ แล้วถ่ายร่วมเฟรมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ในการลงรูปในเฟซมัน 100% อ่ะ 80% อ่ะ เป็นการ อวดถ่ายรูปกับ นะคนที่มากบารมี คนที่ประชาชนรู้จักไอ้คนนี้เนี่ยคบไม่ได้ <laughs> คุณมีเพื่อนแบบนี้ไหม คุณมีเพื่อนแบบนี้ไหม เพราะจริงๆแล้วตัวมันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร แต่ไปที่ไหนเนี่ยอยากจะไปร่วมเฟรมก็เอามาลงรูปได้เจอรู้จักกันนานแล้ว รู้จักกันประมาณเนี้ย ไอ้คนที่ไม่รู้ก็หลงเชื่อ คุณมีเพื่อนลักษณะอย่างนี้เปล่า มีไหม มีไหม ไม่มีใครมีเลยเหรอ ฮะ ผมว่าเห็นได้แบบง่ายมากเลยนะ ชอบถ่ายรูปกับ รัฐมนตรีชอบถ่ายรูปกับสส ชอบถ่ายรูปกับคนมีชื่อเสียงแล้วเอาไปลงเฟซ ทำให้ คนใกล้ตัวหรือคนที่มาพบเห็นในเฟซเราโอ้ยคนนี้มันโอ้โหเส้นมันใหญ่เว้ย โอ้โหมัน มากบารมีรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เต็มเลย มีเพื่อนแบบนี้เปล่าในเฟซอ่ะ มีไหม น่ะเงียบกริบเลย หรือคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่า ฮะเนี่ยในลักษณะแบบเนี้ยถ้าในเฟซนะลง รูปไม่ได้ขาดเลย 80% ในพื้นที่ 20% ท่านลงคู่กับ บุคคลมีชื่อเสียงถือว่าเป็นเรื่องปกติอีก 80% สัพเพเหระเรื่องส่วนตัว แต่ว่าถ้าเกือบ 100% แล้วมึงลงคู่กับเนี่ย คิดไว้ได้เลยไอ้บุคคลเนี้ยนะ มันมีจุดประสงค์ ไม่ปกติแล้ว นะหลักๆแล้วคือต้องการให้คนที่มาเห็นเข้าใจว่าตัวเองเส้นใหญ่ นะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ย พอคนที่มันซื่อบริสุทธิ์เองมันก็โดนหลอกเห็นไหมผมติด คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นไหมผมรู้จักกับคนนั้นคนนี้ สร้างเครดิตให้กับตัวเอง เคยเจอไหม สวัสดีคุณเหลา สวัสดีนะครับ สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะครับ เพราะเห็นได้เป็นเนืองๆแล้วครับ เป็นสังคมเดี๋ยวนี้อยู่ยาก นะอยู่ยาก ย้อนไปดูไกลๆเลย นะครับ วันนี้ความคืบหน้าของคดีทนายตั้มนี่เขายังไม่ออกหมายจับ นะเขายังไม่ออกหมายเรียก เพราะเขาเอาให้แบบดิ้นไม่หลุด วันนี้พอเขาสืบไปถึงเส้นการเงินแล้วผมว่าใกล้แล้ว นะเพราะตอนนี้เนี่ยแน่นอนถ้า บัญชีสาวอบตเนี่ยไม่ใช่บัญชีจริงและมีชื่อเหมือนชื่ออะไรก็แล้วแต่แหละตามเหตุผลที่เขา กล่าวอ้างเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นบัญชีม้า พอบัญชีม้ามันก็โยงไปสู่การฟอกเงินเข้าข่ายฟอกเงินได้ ทีนี้พอฟอกเงินปลายต้นทางคือเจ้อ้อยปลายทางคือใครปลายทางก็จะซวย นะปลายทาง ชัดเจนว่าเอาไปใช้หนี้ให้กับ บุคคลใกล้ชิด ใคร นี่แหละซวยและซวยเลยซวยจริงด้วยพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ นะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ พี่อ้อมมีเยอะเลย นะไปเปิดเฟซใครเขาอะ ฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมี fake news มีคลิปปลอมมีคลิป หลุดมีคลิปอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่อายกันแล้วจะหลุดยังไงเขาไม่อายแล้วถ้าไม่ผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติมากคลิปหลุดเนี่ย นะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้าผิดกฎหมายแบบลักษณะแบบเนี้ย นะไปคุยตกลงผลประโยชน์คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่สัญญาว่าจะให้ แล้วก็คุยกันเรื่องเงินเรื่องทองชิบหายทุกราย นะครับชิบหายทุกรายอ่ะ ใช่ป่ะ ผมเห็นไม่เห็นจะรอดสักรายหนึ่ง นะครับ แต่แน่นอนอ่ะพอไอ้พวกนี้ยิ่งหลุดไอ้คนที่โดนพาดพิงก็ยิ่งดังถ้าชอบดังก็ชอบอย่างนั้นก็ว่าไปอย่างหนึ่งก็ นะยิ่งมีคลิปเสียงหลุดคลิปภาพหลุดก็ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังบางคนมันชอบในแนว